แสบตาเกิดได้จากสาเหตุใดบ้าง และอาการแสบตาจะเป็นอันตรายต่อดวงตาแค่ไหน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
อาการแสบตาเป็นอาการเตือนที่สำคัญของดวงตาของคนเราอาจจะเกิดความผิดปกติอะไรขึ้นกับบริเวณดวงตาก็จะทำให้มีการป้องกันตนเองมากขึ้นหรือไปพบคุณหมอนะครับ
ภาวะหรืออาการแสบตาเกิดได้จากหลายสาเหตุ อาจารย์แบ่งเป็นปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก เริ่มจากการแสบตาจากปัจจัยภายในที่พบได้บ่อย
ภาวะแสบตาอาจจะเกิดจากปัจจัยภายในของลูกตาที่พบได้บ่อยๆเลยก็คือเกิดจากภาวะที่มีการขาดหรือพร่องของน้ำที่มาฉาบบริเวณกระจกตาดำหรือบริเวณเยื่อบุตาขาวก็จะทำให้เส้นประสาทที่อยู่บริเวณกระจกตาดำหรือเยื่อบุตาขาวนั้นเนี่ยสัมผัสกับอากาศหรือสิ่งแปลกปลอมข้างนอกได้ง่ายขึ้นก็จะทำให้คนเรารู้สึกแสบตา
ดังนั้นน้ำฉาบลูกตาจึงเป็นส่วนสำคัญในการปกป้องดวงตา
กระจกตาดำและตาขาวของคนเราเนี่ยจะต้องมีน้ำฉาบอยู่ตลอดเวลาเพื่อลดอาการแสบตาเคืองตาแล้วก็ช่วยทำให้การมองเห็นภาพดีขึ้นรวมทั้งการให้สารอาหารต่างๆเข้าสู่บริเวณกระจกตาดำของคนเรา
และการแสบตาที่เกิดจากปัจจัยภายนอกที่พบได้
เกิดจากปัจจัยภายนอกเช่นมลภาวะอากาศที่ร้อนหรือที่แห้งหรือมีแก๊สบางชนิดหรือมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแสงแดดที่มีอุลตราไวโอเลตรุนแรงก็อาจจะทำให้เกิดอาการแสบตา
นอกจากนี้ยังมีอาชีพที่อาจมักแสบตาจากงานที่ทำ
แม่ครัวทำกับข้าวผัดอาหารโดนควันอยู่บ่อยๆหรือคนที่ทำงานกับแลกเกอร์ทินเนอร์ทั้งหลายที่เป็นสารระเหยพวกนี้ก็มักจะไปทำอันตรายกับบริเวณกระจกตาทำให้เกิดอาการแสบตาได้
และกลุ่มอาชีพที่อาจารย์มีความเป็นห่วงมากเป็นพิเศษ
อาชีพของช่างเชื่อมเหล็กหรือออกเหล็กเนื่องจากว่าแสงที่เกิดจากการออกเหล็กเลยเรียกว่า ยู วี หรืออุลตราไวโอเลตจะทำให้เกิดการระคายเคืองที่บริเวณผิวกระจกตาอย่างรุนแรงในคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเชื่อมเหล็กหรือออกเหล็กถ้าอาการเคืองตานั้นเกิดขึ้นทันทีทันใดในขณะที่กำลังทำงานอาจจะเกิดจากเศษของเหล็กปลิวเข้ามาที่ดวงตาได้แต่การที่เกิดกระจกตาอักเสบจากการแสบตารุนแรงของรังสี ยู วี มักจะทิ้งห่างจากช่วงที่ทำงานไปแล้วประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงหลังจากนั้นก็จะมีอาการเคืองตาหรือแสบตารุนแรงขนาดลืมตาไม่ขึ้นมีน้ำตาไหลตลอดเวลาจำเป็นต้องไปพบจักษุแพทย์
ดังนั้นจึงต้องมีอุปกรณ์ป้องกันดวงตา
ในคนที่ทำงานเกี่ยวกับการออกเหล็กหรือการเชื่อมควรจะต้องมีแว่นตาที่สามารถกรองหรือกันแสงอุลตราไวโอเลตเพื่อไม่ให้เข้าไปทำอันตรายต่อบริเวณกระจกตารวมทั้งในคนที่ทำงานที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุกับดวงตาเช่นการตอกตะปูหรือการตัดหญ้าก็จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกันเช่นกันครับ
และถ้าแสบตาแล้วไม่รีบแก้ไขจะรุนแรงมากขึ้นและเป็นอันตรายไหมครับ
อาการแสบตาอาจจะแบ่งได้เป็นหลายระยะความรุนแรงในระยะต้นๆอาจจะรู้สึกระคายเคืองไม่สบายดวงตาถ้าระยะต่อมาก็อาจจะรู้สึกว่าแสบตารู้สึกเหมือนมีน้ำตาไหลออกมาบ่อยๆแล้วก็มีอาการเคืองรวมทั้งถ้าอาการค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นเนี่ยอาจจะถึงขั้นทำให้เกิดอาการแพ้แสงอาจจะทำให้เกิดปัญหากับการดำรงชีวิตว่าอาจจะไป ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้น้อยลง รวมทั้งในคนที่ปล่อยให้การแสบตาเป็นไปนานๆ อาจจะทำให้เกิดภาวะกระจกตาอักเสบ การที่มีกระจกตาอักเสบก็อาจจะกระทบเทือนไปถึงการมองเห็นที่ดี
อาจารย์มีคำแนะนำในการแก้ปัญหาการแสบตาไว้แบบนี้
ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในที่กลางแจ้ง มีลมพัดแล้วเกิดอาการแสบตาขึ้นมาทันทีเนี่ย อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังว่าอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมปลิวเข้าไปในดวงตา การดูแลที่ดีที่สุดก็คือการอย่าขยี้ตากระพริบตาให้น้ำตาธรรมชาติช่วยล้างตา ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็อาจจะล้างตาด้วยน้ำสะอาด รวมทั้งลองใช้น้ำตาเทียมหยอดดูสำหรับท่านที่รู้สึกแสบตาโดยไม่ได้มีปัจจัยภายนอก ไม่ได้มีฝุ่น ไม่ได้มีลมปลิวเลยเนี่ย อันนี้อาจจะเกิดจากความผิดปกติของตัวดวงตาเองที่พบบ่อยก็คือการไม่สม่ำเสมอหรือความไม่เสถียรของน้ำที่มาฉาบลูกตา เราก็อาจจะแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการใช้น้ำตาเทียม แต่ถ้าใช้น้ำตาเทียมแล้วอาการไม่ดีขึ้นหรือเป็นหนักมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีสาเหตุอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นมีภาวะเปลือกตาอักเสบ หรือมีการสะสมของไขมันบริเวณขอบตามากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เรารู้สึกแสบตาได้โดยไม่ได้มีปัจจัยภายนอกเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นครับ
อาการแสบตาอาจเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้บ่อยในชีวิตประจำวัน แต่หากมีอาการรุนแรงอาจต้องพบจักษุแพทย์ก่อนที่จะเป็นอันตรายร้ายแรงต่อดวงตานะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วค้นหา แอท sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ทุกคนต้องตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนที่จะแชร์นะคะ ถ้าข้อมูลไม่ชัวร์เราก็ไม่ควรที่จะแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม